ดอกอีหยังนอน่ะนอดอกที่ข่อยว่าแม่นผักบ่นอนะที่ข่อยเว้านะ งามงามเนาะมันสีม่วงเพิ่นว่าบ่บ่แม่นผักดอกมันเป็นดอกไม้ว่าซั่น โอ้สรุปแล้วเจ้าแม่นดอกไม้อีหลีตัวนี่ อืม สรุปแล้วเจ้าก็เป็นดอกไม้เนาะเออก็สวยไปอีกแบบกินไม่ได้ก็มองเอา นี่แหละกระต่ายมันมักมาอยู่นี่แหละ มันสีงามของมันบ่มันค่อยมักมาย่างเนาะ เขียวดีคักแทนบาดเนาะเออ ใครก็สิอั่น มองขาวๆมองพูนมองเขาเจ้าปลูก อ้อยปลูกหยังหั่นเนาะ โอ๊ยอิหยังตกใจเบิด โอ๊ยอิหยังล่ะ เสียงนกติ เว้าผู้เดียวพี่น้อง เว้างาบงาบผู้เดียวจะแม่นอิหยังวะแต่อยากหัวเจ้าของเนาะ เขาป่าเว้างาบงาบผู้เดียวก็บ่มีหมู่เนาะพี่น้อง ก็เอาสัตว์ป่าเป็นหมู่นี่ล่ะ อิหยังคือบ่ สุกมันล่มในเปียงน่ะ เอา ไม่เดือดร้อนอิหยังวะติบัด อิหยังนอห้องอยู่ตรงปลายไม้พุ่นบ่ควักๆโอ๊ยแต่สิพวกกระรอกกระรอกอัน มันห้องติฮะ เออกระรอกแม่นล่ะเสียงมัน ว่าอิหยังพุ่น อื้อหักแม่นนั่น ต้นไม้ต้นไหลเออมันก็หักห้อยบ่แม่นต้นตายแล้วบ่ห้อยบ่ เสียงหมา หมาเห่าอยู่ในป่าพุ่น อยู่บ้านหลังนั่นอยู่บ้านหลังโน้นเนาะ จุดอยู่แถวนี้มันก็มีหาจีได้พี่น้อง อืมอืมแต่ย่างไปหม่องโน้นนั่นมีเสียงแจ๋วสัตว์ผู้ใดโทรมา แต่ว่ามันบ่ฮอดเน็ตดอกเน็ตมันบ่ฮอดบ้านข่อยดอกมันไกล มาหม่องนี้มันก็สิเป็น เป็นอันสัญญาณ ห้าจี อยู่มันขึ้นว่า ห้าจี อยู่เด้ล่ะ เพราะว่ามันอ้อมหมู่บ้านคนมันสิเป็นจั่งซั้นพี่น้องละจากสีแดงๆหั้นเด้อจากหน้าบ้านข่อยพู้นเด้อ ยิ่งยามมันสิอ้อมมันจั่งซี้เด้ เหมือนกับว่าหลังบ้านเขานี่เป็นเป็นป่ามาผสมกับฉันน่ะนะเออแล้วก็สิป่าป่าหน้าบ้านเขาอยู่ทางพู้นแต่ว่าหลังบ้านมาหาข่อยหั้นนะเออ ก็มันสิมี ห้าจี หาเจอเนาะ บ้านนี้มันก็สิมาจั่งซี้บ่ บ้านเลาะเลาะหันมันก็สิเป็นถนนนั่นน่ะหน้าบ้านน่ะหน้าบ้านน่ะมันสิเป็นถนนเรือนคนอยู่หันเหมือนกับว่าหลังบ้านมันมาร่วมอยู่นำข่อยนะหลังบ้านเขาหันดากใส่กันนะกับข่อยเอออันนั้นสนามกอล์ฟก็อยู่เทิงนั่นเทิงนั่นไปหางานหนึ่งสองสามสี่ห้าไปหันหาหาหาหลัง อืม เป็นจั่งซั้น เฮ้ย อันนั้นกำลังเกิดอันนี้อิหยังนั่น โอ้อันนี้สิเป็นอันนั้นตัวนี้ <laughs> อิหยังอันนี้สิเป็นอันนั้นเนาะ นั่นซิมตะสาดเห็นบ่ข่อยมักซิมจังว่าเจ็บๆเจ็บๆโลด อันสะเดา สะเดา สะเดาฝรั่งพี่น้องนี่ขม แมงจีโน่นบ่แม่นสิหลายเป็นหยังบ่แต่สะเดาขึ้นแนวนี้เนาะมันมักกินอันขมๆเด้กินยอดอันนั้นเนาะบ้านเฮาเนาะกินยอดอันอิหยังก็เขาเอิ้นอัน ยอดย่อต้นย่อเนาะ ต้นยอเนาะเออ แมงจีโนนหลายคัก แต่อันนี้ก็ขมๆเนี่ย มันสิขึ้นยอดเกียยอดบักเกียยอดอิหยังหลายแต่สมัยเป็นดอกน้อยม่วนเด้พี่น้อง แต่ซุมื้อนี้หั้นอัน เกิดสังคมมันก็ไม่เหมือนเดิมนะมันก็เปลี่ยนไปให้เหมือนเดิม บ่มีดอกสิจั่งซั้นแต่ว่าสมัยข้อยโอ้ บ่มียาบ้ายาเบ้ออิหยังจั่งซี้ดอกแม่นบ่ล่ะ บ้านเราสมัยแต่กี้ มีก็น้อยหายากบ่ซ้ำบ่มีเจ้าคิด อืม โอ้ข้อยคือย่างเมื่อยแท้ มันงามเนาะพี่น้องเนาะยามมันอิหยังขึ้นจั่งซี้นะ ยามใบไม้ใบไหลขึ้นจั่งซี้เขียวดีว่ะ พู้นน่ะนกฮ้อง นกฮ้องในป่า ย่างไปไสน้อ อุ๊ยอิหยังตก คือพี่น้องจะเห็นคือข้อยบ่ ว่ามันตีกันบ่วะ หรือแม่นเขาเจ้าล่าสัตว์บ่ฮึ หลุดตุ่มลงโลดว่าหั้นนะ เอ้ยอย่าให้อันนี้เด้อ หรือจั่งใดข้อยก็ทำท่าเว้ามาเนาะพี่น้องมันก็ต้องมีเสียง อิหยังว่าตกหม้องหั้นว่าหั้น อันตกมาจากยอดไม้ตุ่มโลดคือจั่งเป็นกลมๆลงมาข้อยว่า สัตว์ตกเดะ หรือแม่นเขาเจ้าอันนั้น นี่ติวะหรือจั่งใด นี่แหละสาเหตุที่เขาต้องเว้า บักแรคคูนบ่อยู่หั้นน่ะมันล้มอะ ล้มลงหั้นเดี๋ยวข้อยย่างไปเบิ่งก่อน หรือเขาเจ้าล่าสัตว์บ่ว่าย่างไปเบิ่งก่อน ก็ต้องเว้ามีเสียงเว้าแนวนี้นำไว้ ถ้าซั้นอันตราย อิหยังบุมันตก คือจั่งโตอิหยังมันโดดต้นไม้หั้นนะพี่น้อง บักใหญ่เด้กลมๆหลุดตุ่มโลด ย่างไปเบิ่งก่อนเด้อ แม่นบ่ล่ะ ปลอดภัยไหม โตอิหยังน้อหลุดตุ่มน่ะ กัดกันหรือเปล่าลูกฮะ นี่โอ้ดอกไม้เห็นบ่งามๆค่ะโอ้พุ่นน่ะ สีสวยคัก งามไปช่อง ตัวอีหยังเรารุดตุ่มลงโลด บ่กล้าย่างเข้าไปเบิ่งแล้วมัน โอ้ มันเคิงกันกับเฮือนเฮาเนาะ ก็มันเป็น มันเป็นเหมือนห้าง ห้างดักสัตว์พะนะ ข้อยเห็นอีหยังล่ะหลุดตุ่มเนาะข้อยก็อยากรู้เนาะ เจ้าคืออะไรเนาะ เขาห่างอยู่บ่ฮะ ข้อยว่าอีหยังนอนลง ข้อยย้านเขาดักสัตว์แหม นั่นเห็นบ่เป็นหางสีฟ้าๆอยู่ตรงหน้าข้อยนั่น สัตว์นั่นล่ะตกลงตุ่มโลดนะ เห็นบ่ ไปดีกว่าเว้ย น่ากลัว เอาต้นไม้อีหยังมาหักอยู่นี่นอนี่ หักใหม่ๆอยู่เด้นี่ ต้นไม้มันหัก คือจังเขาเจ้ามาเฮ็ดนี่โอ้มันหักล่มล่มล่มพายุ ไปดีกว่า ไม่สู้ดีก็ถอยดีกว่า ฉันว่าเขาดักสัตว์ไว้ละมั้งนั่น ดักกินอีเห็นบ่ เป็นคือคนฮ้องบัดหนึ่งนี่คือคนเอิ้นบัดหนึ่ง สัตว์นั่นน่ะเนาะ เสียงสัตว์มันร้อง กลับบ้านดีกว่า ขากลับจะเดินไวจักหน่อย <laughs> เสียงสัตว์เสียงคนฆ่าล่าสัตว์นั่นแหละมั้ง อืม คุณน่ะเห็นบ่ต้นไอ้นี่เนี่ย ไอ้นี่ นี่นี่นี่ ผักเสี้ยนฝรั่งกำลังเป็นดอกเออเป็นดอกแล้ว ต้องเอามากินก่อนยามดอกอ่อนๆจั่งซี้ล่ะมันพอดีกินพี่น้อง พอดีกิน มันสิแซ่บนะข้อยว่าแซ่บ กระเทียมเอ้ย ผักเสี้ยนป่าที่มีดอกอมส้อมขึ้นนี่ว่าแซ่บคัก ดองละแซ่บ ไผก็มีแต่ยอดอยู่แต่ว่าก็แล้วแต่มักเขาก็มักเบิดนั่นล่ะวะแต่ว่าพูดถึงว่ามันแซ่บนะ มันได้หยัง มาขอพรให้ถูกหวยเด้อ มาแลงเด้อ ถูกลอตเตอรี่เด้อ ซื้อเมกะบอตัวมาแลงโอ้ยเมกะมิลเลียน นั่นล่ะ สิได้เป็นอัน เจ้นำเขาแหน่ สิได้เป็นเจ้รถนำเขาแหน่เห็นบ่ล่ะ <laughs> เจ้รถสี่แบบว่า <laughs> อืม คนไทยในอเมริกาถูก หวยก็สิว่าไปตัวล่ะ จะเป็นเจ้คนที่สอง อืม อืม